สวัสดีครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toom Fishing นะครับ วันนี้ผมก็ มาหาผลงานจากเหยื่อตัวนี้อีกแล้วครับ ไอ้แมลงมุม หมายที่ผมมานะครับเนี่ยครับ จะเป็นคลอง แต่โอ้โหปากกระฉูดแน่นมาก ฝั่งนี้จะตีไม่ได้เลยครับ แน่น แน่นยาวเลยครับนู่นจะเหลือตรงนั้นช่องที่เป็นเวิ้งๆช่องอากาศอยู่ หน่อยหนึ่ง น่าจะตีได้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ ผมจะลองมาดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานไหม อากาศหนาวมาก หนาวจริงๆโอเค เดี๋ยวเราลองดูกันเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห ไงเอ้า ตลอดอ่ะ ตลอดเวลาที่เรารักกันน่ะ โอ้โหสไปเดอร์แมนแผงฤทธิ์น่ะ ตกจึกดังเสียงจับอ่ะนี่อ่ะเป็นไงอ่ะ สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย ไอ้แมงมุมอ่ะ เหี้ย โอ้ตัวมันไม่โตนี่หว่าปลา โอ้พระคุณ ลูกป๊อก นี่อ่ะ
ว้ายลูกปลา
โอ้เสียฮีห่อหมด เล็กจัด แต้มแรกครับ ไอ้แมงมุมแต้มแรกครับ
อุปกรณ์อยู่หลังรถ อุปกรณ์อยู่หลังรถ มากระเจก
ปล่อยครับ เล็กๆไม่เอา เป็นสระที่ ตรงกลางมันโลกครับแล้วไฟมันลง อย่างเงี้ยน่าจะมีตัวนะ ก็ไม่รู้ว่าต้องลองครับ ลองไปเรื่อยๆครับ เพื่อโดนไง ที่ปลาเฝ้าอยู่ รออาหารนะครับ โดนครับเป็นไงครับโดนจริงๆครับ โดนครับเป็นไงครับโดนจริงๆครับ เห็นครับ ไอ้แมงมุมครับ หนึ่งแต้มครับ เห็นครับ โดนครับไอ้แมงมุมหนึ่งแต้มครับ ผมใส่ถุงก่อนอันนี้จะรวมนะไม่ได้เอาไปกินนะครับ จะรวมไว้จะดูซิวันนี้จะได้กี่ตัว แต่เดี๋ยวค่อยปล่อยตอนเย็นทีเดียว หนึ่งแต้มครับ ใส่ก็2 ขีด 3 ขีด รวมไว้ก่อน ไอ้แมงมุมออกฤทธิ์ครับ เร็วๆเนี่ยครับ มีขายที่บ้านเฮียโตฟิชชิ่งแน่นอน ผู้ใดสนใจก็ทักเฟซได้นะครับผม แล้วก็ติดต่อหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็น tester ของเราติดต่อเขาได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ tester ของเราก็มีหลายคนนะครับ ผู้ที่ใช้เหยื่อผมก็สามารถติดต่อเขาได้เลย แต้มแรกครับ ตามแต่ยังไม่ติดครับ ไม้ที่3ครับ ไม้ที่4ครับ ติดครับ สอง ติดครับ สองแต้มครับ สี่ไม้ครับ สี่ไม้ครับไอ้แมงมุมครับ แมงมุมครับผม นี่แมงมุมเบอร์5ครับ สี่ไม้สองแต้มแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปลดให้เขาครับแต่ผมปล่อยนะนี่ จะดูเดียวว่าวันนี้ผมจะได้สักกี่แต้มครับ ปล่อยเขาครับไม่เก็บแล้วครับ โอเค โอเคครับนี่ปลดออกมาแล้วนะครับ ถึงมุมครับฝากไว้ด้วยนะครับ แต้มที่2เดี๋ยวผมจะปล่อยคลองน้ำเยอะๆครับ น้ำน้อยๆปล่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวหมดอีก วัวก็ รอหมดอีกครับ โอเค ผมจะปล่อยครับ ปล่อยเขา น้ำเป็นคืนๆครับ ไป รอดเด้อ นู่นลงไปข้างล่างนู่นไปจะได้รอดไป โอ้ยโอ้โห เอาไป สองตัวไปแล้วครับ แมวครับ ไปให้ก็รอด โอเค ยอดเลยโอ้โหดูที่มาตกกันแล้วก็ทิ้งกันเงี้ยครับ อย่างเงี้ยจะให้ประเทศเราสดสะอาดลกสิครับ เหนื่อย นะครับกลับบ้าน ครับผม
สวัสดีครับนาตี นาตีนาตี นี่อ่ะปลา ปลาช่อนเนี่ย
ชั่วชั่วชั่วไหน
มาครับมาปลาช่อนเมื่อกี้ปลาช่อนผมนะตี
นี่อ่ะ ตัวใหญ่ดีนะตัวใหญ่ดีมาครึ่งโล ครึ่งโลได้หนูซิ่ง ภูมิใจมาก พามาหมายเด็ดภูมิใจมากอุ้ยอุ้ยอุ้ย
สุดอะ
เอาโอเคโอเคโอเคจะได้รู้ อย่าดูดิ สำแขนอ่ะ สำแขนเด็กน้อยอ่ะ ครึ่งโลครึ่งโลประมาณครึ่งโลได้อยู่ครับ ดูวิธีการปลดเขาจะปลดเหมือนผมไหมแต่ดูว่าทางก็จะโหดกว่าผมนะ
นี่อ่ะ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 ตัวใหญ่อยู่นะหาว่า
อ้วนอยู่นะ ภูมิใจอ่ะ
เก็บครับไม่ปล่อย นี่อ่ะโชว์เลยใส่ใต้รถอ่ะ
อุ้ยเหม็นคาว เอาออกไปเอา โอ้ยเหม็นคาวถุง
สวบเดียวอ่ะ
โอ้
เอาครับ
โหดไหม ไอ้แมงมุม
นี่อ่ะไอ้แมงมุม ไอ้ปากไอ้แมงมุม
โหดสุด
แอดมิน
ปล่อย เทสเหยื่อเฉยๆเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวปล่อยก่อนโอ้โห
นี่อ่ะกัดมืออ่ะเป็นไงอ่ะ
โอ้โหแต่มันงับมืออ่ะ โอ้โห
พอครับ
ไอ้เหี้ย
อีกแล้วอ่ะตัวที่สองอ่ะ
แมงมุมอ่ะตัวที่สองแล้วอ่ะนี่อ่ะ
ตัวที่สองของแมงมุมอ่ะนี่อ่ะ
นี่อ่ะ
โอ้
นี่อ่ะ
นี่อ่ะ
ไม่ต้องบอกใครหรอกนี่อ่ะอยากให้รู้อ่ะ นี่อ่ะอ้ออ้ออ้อ
<laughs>
เดี๋ยวปลดก่อน
โฉมใหม่อ่ะไม่ปล่อยอ่ะตัวเนี้ย
ปล่อยอ่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ปล่อยเหมือนเดิมอ่ะ
ดูดิเอาตัวนั้นไปปล่อยสิ
ไม่เอา
เอาตัวเล็กไปปล่อย
ไม่เอา
ดูดิไม่ยอมอ่ะ ไม่ยอมอ่ะ
แล้วติดต้นไม้ในกระตุ้นเนี่ย โอเครู้กันว่าตัวนี้ปล่อยเดี๋ยวปล่อยจริง
ปล่อย
ไปตก
เนี่ย
ดูเทียบกันนี่
ตัวในถุงไม่ปล่อยอ่ะ
ดู ว้าไงอ่ะ
ตายอ่ะ
ย้ายจากตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตายอ่ะตัวเนี้ย
ไงอ่ะ เนี่ย
ลิงสุดๆอ่ะ
เรียบร้อย โอ้ย ตัวใหญ่ด้วย โอ้ย ตัวเบลอเลย โอ้ยน่าเสียดายครับใหญ่ด้วยอ่ะ โอ้ยกัดสไปเดอร์แมนผม ดูดิลงถึงดินแล้วนะเนี่ยครับ โอ้โห ไม่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสไปเดอร์แมนเรียบร้อยครับ ตัวไม่โตครับ ตัวแรกสิครับใหญ่ครับ ตัวนี้ไม่โตครับ โอ้ ป่าหวน ไม่โตครับตัวนี้ ไม่โตถือว่าไม่ผ่านครับ ไม่เอาด้วยครับ ไม่ใส่ถุงไว้ก่อนครับ นี่นะครับ ไอ้แมงมุม เลื่อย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  แมงโหนเนี่ยก็เถาวัลย์นะครับ โหนไปโหนมาครับ ตัวแรกผมได้มาขีดนี้นะครับ ครับปล่อยครับ ตัวไม่โต ปล่อยไปก่อน ลองมาใหม่ครับ